เบลล่าจัดเต็มชุดเจ้าสาว สวยสะกดตาจนหยุดมองไม่ได้ จะมีความสุขทั้งเรื่องของความรักและเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะพักนี้ดูเหมือนว่าจะมีซีนหวานกับพี่เวียร์หวานใจต่างช่อง ออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดห้องเสื้อชื่อดัง ได้โพสต์ภาพของนางเอกสาวเบลล่า ในลุคชุดเจ้าสาวสีขาวออกมาให้ได้รับชมกัน เป็นชุดเจ้าสาวดีไซน์เรียบหรู ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสาวเบลล่าในชุดเจ้าสาวแบบนี้ ดูสวยสง่างามออร่าเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ